ทางเหนือสมอยทุกคน มีถือทางเหนือนะ เฮาเฮ็ดแหวหลำได้สองหลังทุกคนมันลิมาฮอดเฮิด <laughs> นายวันผ้าแล้วได้บัดนี้ได้มาตะดงแล้วก็เข้าแล้วก็จังอ่ะอ่ะยังอ่ะยังอ่ะทุยทุยทุยบัดนึง
ทุจ้า อาทุจ้า สบายดีลูละ
ทุยบัดนึง เอ้า ไม่ได้เคิงเพิ่นก็ กองสีบุญพม่าเกี่ยวเข้า ทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคน มื้อนี้พันแก้วก็มายามแหวเด้อทุกคนเด้อ ยามแหวเหมือนเดิมเหมือนเคย ก็หากระทือมือซื่นนะ กับหมูหมูมันวุ่นวายแถวนี้ก็เลยมายามอีกทุกคน จักสิมานหรือบ่ก็ เอฟ ซี ทุกๆคนถ้าลองถ้าติดตามเบิ่งเด้อมันสิมานคือเก่าบ่ สูงนี่ถือว่าพันแก้วนี่ <laughs> หมานตลอดเลยทุกคน อย่าเว้าหมานตลอดเลย ตลอดเดินเลยนะบาสามมื้อห้ามื้อ กะเฮาสิไปยามอีกทุกคนมื้อนี้นะ ส่วนหลายคลิปยามแฮวนี่มันบ่หมานแล้วพันแก้วบ่ได้อัน บ่ได้ปล่อยเลยทุกคนเลยถ้ามันหมานแล้วตัด เอาไปเลย มายามชุดก่อนนะนะถือ หลางชุดท้ายทุกคน หลางที่สอง ฮะมาแล้วหมูนะ พี่พี่มาพี่แล้ว นะบอกแต่ว่าเราเห็นลูกห้อยทุกคน ฮะ เห็นห้อยแล้ววันนี้ นี่นี่นี่ มันหลายทุกคนหมูนะ แม่นหมูหมูตัวนั้นบนนะ อืมไม่ไหม้เลยหมู หมูหมูตัวที่เหี้ยวผ่านแก้วนั่นนี่นะ ลงไปปุ๊บ กะมันเฮาไห้ทุกคน ถือว่าหมูปีนี้หลายหรือยอมรับมันมาหาอยู่หากินแถวนี้ แถวสวนมันต้นนี่นะ กะลูกสาวกับลูกชายเกี่ยวเข้าได้วันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ กะมื้อนี้เสียก็ตั้งเธอก็สิเกี่ยวน้องเขาทุกคน ไปยามมึงเหี่ยวก่อน บ่ามือยามบ่าสองมือเถอะมื้อนี้สองมือทุกคน เดี๋ยวเข้าไปก่อน นะพันผ้าเพิ่นก็ยังไม่ลงมาตรฐานอยู่เดี๋ยวนี้นะ จักหมานเพลอเด้เพิ่น ไกลๆได้กล้องโปรถ่ายพอบ่มีโทรศัพท์มาลงคลิป แม่มมีอ่าน ความรองรับของโทรศัพท์มัน บ่ได้โทรศัพท์เกรดต่ำหมดนั่นเลย โอ้ยขมังแล้ว นะพยายามมันก็ซุ่มนี่ ซุ่มทั้งเนือนี่มันนี่ พยายามได้ห้าหลัง เอามายามทางเหนือไปทุกคน ยามว่ามันถือทำอีตำกอไป ก็บ่เห็นห้อยหมูเลยมันนี่เนาะมันหนีแล้วบ่เนาะ พูดแล้วมันสิมาไอ้กับคนการเกี่ยวเข้าคนหญ้าเที่ยวไปทุกคน ส่วนหลายมันสิถือพุ่นนะแหวนะ เดี๋ยวนี้ก็โหล่มอ้อมดฝนคักแล้วบานเบาแก้วก็ ก็มันบ่เห็นห้อยไปดินกระแดงแล้วฝนหญ้าคาดแล้วทุกคน ฝนคาดหึงเลย ก็ เคยได้ เคยได้ยามเกี่ยวเข้าทุกคนคนสิบ่มาโกโกนดงในคนการเด้ มันก็สิลอยกินมันต้นเขาเจ้า มันลงมาหากินมันต้นเขาเจ้ามีโอกาสถือสูงกว่า ยามนั้นอีก ก็ว่าบ่ได้ แล้วแต่มันสิหมานทุกคนเอ้ย โอ้เสียงนกน้อย ก็เล่น เมื่อกี้นี้ก็ว่าเยอะโทรหา ผ่านสินเพิ่นก็เพิ่นขึ้นด่าน เธอนาก็บ่ลืมเล่าด้วยผ่านสิน ผ่านสินพันม่อนนี่ ยังสิโทรหาอยู่เลยทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน มันมาหรือบ่ กับบ่มาก็กลับมาเกี่ยวข้าวกันเลยทุกคน อืมฟอนนะทุกคน เห็นไหม ฟอน ลิแหว ยามยังหมดแล้วทางเนินนี่ทุกคน ก็มันแหวหลายเลยนี่ทุกคนเขาเฮ็ดแหวหลายเลย เขาเฮ็ดแหวใส่ส่วนมันต้นเขาเจ้านะ มันกระทือเรื่อยๆนะ ทื่อแหวเขา กับบ่ซ้ำแหวพันแก้วด้วย ทื่อแหวเขาก็ได้อยู่ได้เรื่อยๆ มันห้อยมันก็แดงดินก็แดงบ่อยู่เห็น หมดฝนแล้ว เสี่ยวเกตก็ยามมื้อนี้ทุกคนนะ หาบ่มีสัญญาณโทรอยู่นี่นะ คันถือก็สิโทรมาเพิ่นยามมื้อนี้นะ บ่นไปเฮ็ดนำกันพุ่นนะ จักสิเป็นอะไรแหละ ของพันแก้วก็ยังอยู่เจ็ดแปดหลางทุกคน แต่มื้อนั้นยังถือหลางสุดท้าย ลองเบิ่งแม่มันก็บ่ได้มานอนเนาะ เดี๋ยวเฮายามไปเรื่อยๆเสียงนกโถง ถือแมวบ่ เสียงนกโถงแซว ทงแล้วหุงบ่ทงแล้วบ่ สิเลย เสียงนกร้องเสียวทุกคน เอาเบิ่งก่อน ทางเหนือสมอยทุกคน มีถือทางเหนือนะ เหลียวเบิ่งย่างทางเตอร์ข้างหายผ่านแก้วเด้อทางถือวันซื่นนี่ ยังประมาณเจ็ดหลัง กว่าแล้วเจ็ดเนาะเออยังเก้าหลังทุกคน ก็เฮาหื้อเอาโซสายเก้าได้ หื้อเอาแหวเก้าเฮ็ดแต่เก้าข้างขั้นมันโยม ก็เลยหื้อเอาไปเฮ็ดใส่พุ่น บ่อนมันเฮาหายผ่านแก้วพุ่น นี่เฮาสิไปเฮ็ดได้มันนี่ อัดด้านมันลินะ พยายามทางเตอร์ทุกคน ก็ขี่รถจักรเมื่อเกี่ยวเข้าสิบ่ทันรู้แล้วมื้อนี้มื้อเป็นตอนแรก แล้วก็ยามทางเตอร์บัดนี้ จอดรถไว้นี่ยามทางเหนือนะ เฮาพยายามทางเตอร์คนทุกคน ยังเหี่ยวหกหลางทุกคน โดนนี่แหละหมูยังแกว่งอยู่เดี๋ยวนี้ หมูยังถืออยู่ในโดนนี้แหละ แถวนี้แหละหมูยังยังป่นเปี้ยนกันอยู่นะ มันดงกว้างได้ตรงนี้มันแบบเหี่ยวน้อย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน ลิเหี่ยวแล้ว สมอย นี่ถือ เขามาสีสารทุกคนเอ้ยหวานนี่นะฮะนะ เขามาสีสารเขามาคุดกับปูแดง มาเขาไล่ไปแล้วหมูตัวสองโตอยู่นี่นะ หอยใหญ่ใช่ไหม เขามาสีสารว่านี่รถมาเขาไล่ โอ้เขาไล่หนีได้ครึ่งเลยแล้วจึงมาอีกลักขนาดหมูตัวนี้นะ หมูสองตัวใหญ่นี่นะ ล่อลุ้นอยู่ในผ่านแก้วจักมือเลอมือเลออยู่ฟาดมาเขาไล่ไปเลย จักมือเลอแล้วมันยังมาคืนนี่นะ ผู้ หัวมันแรงกระเจิงผู้นะ แรงผู้ เฮาสิเฮ็ดแหวจักสองหลางก็สิมือแล้วมันนี่ เฮ็ดอีกก็ ขยายไปเรื่อยๆ ถือมันหมาน บ่อึดแต่บ่อนจะเฮ็ดเฮ็ดบ่อนหนึ่งลิบ่อนหนึ่ง รักขนาด ลิมาแตะพุ นะทุกคนห้อยมันลิแหวนะ นะไปปุ๊บ หลุมสี่นิ้ว บอก เหวก็อยู่นี่นะเหวอยู่นี่ลิมานี่ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเราชับห่างชับอีกจากลางช่องลาง ลิเหวทุกคน เป็นเรื่องเนาะ มันใหญ่ทุกคนหมูใหญ่ มันเลย หูจักทีบ ป้าตะแต่เป็นบ้ายทุกคน เฮาเฮ็ดแหวหลำได้สองหลางทุกคนมันลี่ มันลี่แหวมันกินเฮากินมันต้นอยู่นี่นะ นะ สวนมันต้นพานแก้วกับสวนมันต้นอีนาน่ะอยู่นี่มันมันลี่ ทางมันมาทุกคนทางมันมานะ พานแก้วเห็นแหวเช่นนี้นี่ ถมเรียบร้อยแล้ว กับบ่เฮาเบิ่งสำนอเฮ็ดกันเนาะมีแต่ แล้วแล้วเฮาเบิ่งทุกคนมันการนี่คันมันนะ นี่ คันมัน เฮ็ดจะทางมันทุกคนนะทางมันลี่โลไร อ๋อทางมันมันดู เห็นไหมหน้าทางมันหลุดแล้วนะ นะนะ นะห้อยทุกคนห้อยนะ มันกว่าห้อยนะเนาะ ไปปุ๊บ นะ หมูดิหมูห้อยใหญ่ มันพรำพอดีเดี๋ยวห้อยมันได้ สี่นิ้วปุ๊บ นะมันจีบจนลุบทุกคนจนลุบ นะพลีการแก้วเห็นเหวอยู่หันนี่ เมื่อก่อนทุกคน แต่เว้นจนบ่ายเฮ็ดเพิ่มอีก เห็นทางมันไปจะอ่อนไปจะเฮ็ดเพิ่มอีกทุกคนเลย เฮ็ดอะไรแล้ว เธอมันถือ จะได้เด้หมูใหญ่ตัวนี้ใหญ่ดีห้อยนะ ใหญ่กว่าหมูหมดอยู่จำนวนได้นี่เบิ่งนี่นะ กระเซลก็โทรมาแล้วทุกคน โทรมาว่าบ่ถือทางพุ่นก็ลิว่ะห้อยหมูก็หลายคือเก่า เดี๋ยวเฮามือก่อน จักรถจักรมันจอดอยู่นี่นะ รถจักรเขาพยายามเหี่ยวบ่เนาะ นายพันผ้าโทรมาว่ามาลงมาตลาดแล้วจักเพิ่นได้หยัง คือสิบ่หมานบ่หรือบ่หมานกะ ดิสักหน่อยไปลิ้นน้ำเพิ่นทุกคน ว่าจะไปอันนั้นได้ จะไปให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เฮ้อพานแก้วก็บ่เก่งปานใดไฟโทรศัพท์นี่ มันยังใช้แม่มมันตัวโลด อันออกมาแจอันแม่มมันออกมาแต่อันโกโปรนี่นะ มันยังใช้บ่ได้โทรศัพท์พานแก้วนะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งอีกก่อน มันแบบมัน ความจำมันน้อยนะราคามันถูกทุกคน ราคาแพงของงบยังน้อยจักสิเฮ็ดอะไรอยู่เฮ็ดได้เลย ก็มัน ไปจักลูกไปโรงเรียนไปจักไปเลยเนาะ ยะยะยะใจเลยจ้ะวะ เงินบ่มีนี่ยะ เดี๋ยวเฮาเมื่อก่อน ต้มหนาวแล้วแต่ฮ้อนอยู่มันหนามันล่มคน เดี๋ยวนี้ก็พอดีบ่ายโมง เรื่องแฮวในเฮ็ดหลายทุกคน บ่มือนึงก็มือนึง เฮ็ดแฮวนี่คันมีหมูนี่มันทื่อแล้วนะ โอ้บ่ได้เกี่ยวข้าวซอยลูกเลย เมาเฮ็ดแฮว อ๋อฟอดงูห้ามทางหลายเลยเดี๋ยวนี้ จากก้อนแนวก้อนแนว เดี๋ยวเฮาหานายผ่านผ้าก่อนทุกคน ไปสาวลาก็ให้จะไปน้ำเอาไปน้ำ อีขี้ให้ เอาไปเบิ่งโทรศัพท์ซื้อมาวาดนี่โหลด โหลดก็โหลดบ่ได้จะเป็นอะไร ถามข่าวว่ามันไปด่านเห็นหมูอยู่บ่ มันได้เพื่อได้เห็นอมอีบ่เนาะ ว่าจะขึ้นน้ำเพิ่มมันน้ำเพิ่นมาเลิกก็บ่ได้ขึ้น เวะก็หลายยามแฮวก็ปานนั้น มาเฮิรนนะมาฮอดเฮิรน <laughs> นายวันผ้าแล้วได้บัดนี้ได้มาตะดงแล้วก็เข้าแล้วก็ อันนะบักนุ้ยนะ ได้บอกนุ้ยเห็นนะเอาผู้พยาน บักนุ้ย ได้บ่เห็นอมนะ ลงมาละ ลงมา เอาดูสาวโกกบ่เฮ็ดเพิ่นนี่นะ บ่สบายบ่
เจ็บท้องเป็นกระเพาะ
โอ้ เป็นกระเพาะบ่ เฮ้ยนะพ่าน
อืม อ่ะสบายดี นอนถ่ายกระตื่นนี่ก็นอนฝันว่าไปนั่งห้างเฉยไม่ได้ไปเลยได้ความฝันก็ได้
ปอ
ลึกเลยบ่ได้อยู่ในเก้าเลยมาหอดเพิ่นแล้วก็ยังฝันไปนั่งห้าง
อันนี้ อันนี้คือ คือปลานายพรานนี่นะ
<laughs> ปิ้งชิ้นโง่
โง่ไปเพ้อโง่เพ้อ
ซื้อมาจากสวรรค์พลุงซื้อมา
อืมน้องเนยไปเซอ
อาบน้ำทุก
อืม กะ เยอะเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นทุกคน จักมันเป็นนะเหรอ ได้เดี๋ยวนึงยุ่งเดี๋ยวนึงจังว่าอู้เฮาอุกอั้งดูดีๆนะ
อืม
ฮะ เวลาเบิ่งเขาก็เอ้า น้องเนยมาเพ่แม่มาอีตาไว้
พูดไปสบายดีไป
สบายดีดู
นั่งทูดดู
มามาทุยาทุยาทุยาดู
สบายดี
สบายดีเออเป็นแต่เพลงเลยนะโอ้ ดอกเนยเพิ่นจะไปเที่ยวนะแม่มาไปเที่ยวกับป้าบ่
สาธุสบายดี
เออสาธุโอ้ยเป็นตตีหรือโนนรู้ได้ผ่านนี่เนาะโอ้ย น่ะว่ารู้ได้ผ่านแก้วสูงยาวอยู่
เป็นสาว
เรือนแก้วดินะ เดี๋ยวมาเฮ้อนายผ่านเพิ่นวางเวก่อน จังอ่ะอ่ะยังมายังมาทุทุยทุยบัดนึงทุยบัดนึง
ทุจ้า อาทุจ้า สบายดีลูล่ะ
ทุทุกองด้วยเออ เออ
อ่ะมาทู่แม่
อืมมาสู้แม่พี่
ที่หมอทนเอา YouTube
โห
ไปสู้อีสาไป
มาแต่เฮ็ดนายพานผ้าเพิ่นแก้โทรศัพท์เฮ้อ ได้แล้วทุกคน พานแก้วก็มีเก่งทางด้านนี้เด้อ พานผ้าเพิ่นแก้เฮ้อได้แล้ว ปล่อยคลิปลงคลิปได้แล้วบัดนี้เอามาตัดใส่กล้อง เอาทอดแม่มอตะโกโปไปโลดได้แล้ว ก็สิกลับหน้าแล้วทุกคน กลับไปหน้าไอ้ก่อนก็จะคำนี่กลับไปลัดเอาเขาก่อน เออ นี่บ้าโง่ควายเขาอันนี้นะกินเพิ่งเพิ่งเขาให้เขาเกี้ยวเขาให้แล้วนะ โอ้ อะไรลงไข่ประตูได้ เดี๋ยวใช้ลูกสาวล่าลงไข่ประตู เอออย่าออกกว้างเขาพ่อพ่อ อืมตัวเขาให้นะ น่ะเพิ่งเขาให้หอมซุยๆแล้ว ควายกินของเขาเจ้านะควายเขาเจ้านี่ มันลี่ขี้ต้มแล้วเฮามาเดินเขาเจ้านี่ อัดอีลาบัดนี้ อ้าวมือละ ได้พี่เด้อ
แม่มาบอก
เออ ได้จะได้ ได้กินอยู่ ลูกเพอลามมันก็เมื่อแต่หน้าเลย ดีใจเด้ทุกคนเลยโทรศัพท์ใช้ได้แล้วบัดนี้นะ ในพานผ้าเป็นเฮ็ดแก่เฮอทุกอย่าง โทรศัพท์กับไม่ เอาหน้าแล้ว เสื้อบางไงจากต่ออีกเสื้อ ว่าบางไงจากต่อเอาจีเสื้อ แหลนมาลัดระบักไหนบ่ ง่ายไปเสื้อหล่ะ อ้าว เดี๋ยวไปไกลก็รอ ลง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  ว่าจะไปลัดเอาเม่มาเห็นเพิ่นอยู่ภายนี่วาย ใหญ่แล้ววายนี่ งามเลยทุกคน ตัดใส่อ้อมใส่กระดูกหมูใส่มือจะตัดเอา กันหลายเด้หวายอยู่หน้าผ่านแก้วนี่ ผู้ ผู้สุ่มนี่ก็ โดมาละ หลายสิบเศร้าก็เพิ่นมาแล้วก็เมื่อแล้วเฮาก็เมื่อเทงแล้วบัดนี้ เพิ่นมาแล้วเด้ ว่าจะเอารถจักรไปซ้อนเพิ่นอยู่ไห้เพิ่นไปเอาโทเอาเลยเอามาคืดมาคือ ออกแล้วได้มาแล้วกะ เมื่อตำลังเด้อ เอา เด็กเคิงเพิ่นกะ ไปเลยได้นะ โหจิเคอร์ มาโบกมาฟัก มาเอาเรื่องเรื่องมาแต่งมา ตัวนี้นะจ๊ะ โบก โอ้อันนี้ว่าจะได้โทษนะ ในในเดียงโทษกัน เขาได้ต่ำมาแรง ว่าจะไปรัดเอาเพิ่นทุกคน เพิ่นเอาไปเบิ่งย้ายงูผายครับเบิ่งงูอยู่ผาย ก็หน้าอยู่นี่เนาะอันนี้ก็ผายเบิ่นใส่หม้องใส่กะโหลใส่ไปเลยเด้ อืมโทษให้คนโทษให้ มีมาคิดมาคือมันโบบมาเพื่อทุกอย่างกัน กับบริซื้อเขาทุกคนปูเอาอยู่ให้ พอจะแก้ไขเขาโค ข้าวหน้าว่าแก้วก็เลืองเติมเลยทุกคนโอ้ แม่นมดเนี่ยเลืองมาแล้วใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว เอาเพิ่มเฮ้ยพอนะล่ะ บุญพม่าก็สองสี่เกี้ยวได้สามกระป๋อกทุกคนเขาเกี่ยวแล้วทุกคน แบบนี้ประมาณทิศนึงจะได้เกี่ยวตรงนี้นะ กับพันแก้วกับพยายามแหวมันนี้ก็บ่ได้เกี่ยวเขาต้องเขาลู่ซ้ำเอาป้าป้าขึ้นมา
เบอร์ปะ
กองสี่บุญพม่าเกี่ยวเขา เขารอนี่เขารอ กับโบเยอะมากไปเลยทุกคนเขานี่นะ อืม นะ ไม่มากไปเลย เปรี้ยวเฮอนี้แล้วก็เฮอนั้นเฮอนั้นได้ซี่กระปอกเขาเฮ็ดมือขาบง่ายนึง กับมืดฝนมืดฝนอยู่พุ่นได้ บ่ได้ไปหายิงรัดแรง มันนะนะหากับมาแต่ยาแมวทุกคนกระเทินเมื่อหน้าก่อน ตรงนาเขียวตัวกำลังสองก็มีกำลังม่านก็มี อ่ะทุกคน คลิปไปยามแฮวแล้วก็ไปเฮิรนในพันผ้าอันเบิ่งโทรศัพท์เฮิรนนี่ไปเยี่ยมยามเฮิรนในพันผ้า แล้วก็อยู่ทองไห้ทองหน้าคือเก่า กะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เด้อทุกคนเด้อ ขอขอบคุณขอบใจเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งผ่าน kaew-ชนบท ตลอดมาขอขอบใจ อ่ะโชคดีทุกคน สวัสดีและสบายดี